วันนี้ครับพี่จะมารีวิว full team 24 TY บวก8 ID แรกของเซิร์ฟ พี่บอกเลยว่าโหดสัตว์น้อง สนนมูลค่าทีมเกือบ 200 ล้านล้าน
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา69บาทต่อเดือนนะครับ ปกติ 209 บาทนะครับล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี 129 บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ID ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับได้
เพจเจนักเกมมิ่งขาย ID M ล้วน ID ดอง ID พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม RoV Free Fire Mobile Legends PUBG Mobile Roblox Call of Duty และอื่นๆราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนักเกมมิ่งได้เลยครับ เพจแท้ผู้ติดตาม 200,000 ครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆ หนูๆด้วยนะครับ วันนี้ครับพี่จะมารีวิว full team 24 TY บวก8 ID แรกของเซิร์ฟ ID แรกของเซิร์ฟ พี่บอกเลยว่าโหดสัตว์น้อง แม่งมี 24 TY ปีหลัก 2 ตัวครับน้องก็คือฟานดิกกับฟิมปง มาทุกคนครับ สนนมูลค่าทีมเกือบ 200 ล้านล้าน ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ 200 ล้านล้านนะครับ ซึ่งองค์ประกอบทีมนะครับ อันนี้ผมอาจจะจัดทีมงงๆนิดนึงเพราะว่าด้วยแผนนะมันอาจจะไม่เห็นพลังที่แท้จริงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพยายามแบบเปิดทีละตัวให้ดู จริงๆอ่ะแบบนี้มันลงไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนแบ็คเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ FP มันล้นนะครับ24 TY แต่ละตัวคือดูดิ ก็คุณดู FP ดิ แม่งหนักๆเลยนะ เป็นไงล่ะ 24 TY ทีมมันเลอร์ limited limited ตัวแรกครับจ่ารอดโบเว่นครับ นี่ครับทุกคนเล่นปีกจะ236คือจริงๆอ่ะผมไม่แน่ใจนะตำแหน่งขนาดเขาเหมือนเล่นปีกใช่ไหมแต่จริงๆเหมือนช่วงหลังอ่ะตัวจริงเนาะเล่นหน้าได้136ทุกคนดูดิ มึงดูพลังน้องๆดูพลังคือ 24 TY ต้องบอกเป็นตัวพลังเวอร์แทบทุกตัวเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 24 TY หลัก 24 TY รองเนี่ยดูอย่างกิสมันดิพลังแม่งแทบไม่ใช่แดงแล้วแม่งแทบจะเป็นทองหมดแล้วอ่ะทุกคนเหมือนฟันอ่ะนี่อะไรนี่ครับทุกคนต้องบอกตัวนี้ซื้อนอกหลักแสนแน่นอนนะเพราะว่าถ้าเกิดดูกันดีๆเนี่ยพลังเริ่มต้นบวก8นี่ก็แบบ130แล้วอ่ะใช่ไหมแม่ง130ไปแล้วอ่ะและ team color ปัจจุบันแม่งแบบโอ้โหเป็น142นะครับทุกคนเนี่ยสนนราคา7ล้านอุสมันเดมเบเล่138ครับนี่ผมพยายามเปิดพลังให้ดูเนาะโอ้โหทุกคนวิ่งอย่างเงี้ยผมบอกเลยกูขับเวฟตัวร้ายเมืองนนท์น่ะยังตามไม่ทันนะน้องโอ้โหแต่ละตัวครับทุกคน3ล้าน2เท้าด้วยนะครับลาบิโอครับลาบิออด136ครับทุกคนดิพลังแม่งเริ่มเวอร์กันเนาะเนี่ยขนาดพวกกองกลาง136เนี่ยนี่ครับเข้าปะทะ140อ่ะผมบอกเลยแม่งเบียดกับควายอ่ะควายยังล้มอ่ะเอาพูดแค่นี้แล้วกันฟิล์มปรงครับ140ครับรัฐภูมิทำใจ speed ต้น150เค speed ต้น150ครับวันนี้เป็น 24 TY ปีหลักเลยเนาะฟิล์มปรงเนี่ยครับคือเล่นแบ็คขวาได้เล่นปีกขวาได้นะครับโอ้โหคล่องตัว150 speed ต้น150พ่อมึงวิ่งคนเดียวเลยโอเคครับต่อไปครับดีแคนไลท์ครับดีแคนไลท์ตัวนี้ก็โอ้โห138คือที่เปิดมานี่คือไม่มีต่ำกว่า130
135 เนาะ135 ขึ้นถึง 140 ทั้งนั้นครับนี่ครับดีแค่ไลท์ครับหรือดีแค่ข้าวยิงไกลส่งไกลความอึดนะครับผมบอกเลยการันตีเนี่ยดูเอาแล้วกันพลังเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมาก 24 TY บวก8แม่งก็เอาง่ายๆคือตัวหนึ่งซื้อทั้งทีมผมได้ครับดีมาโคครับอันนี้ก็แบ็กซ้ายนะครับอินเตอร์137ครับวิ่ง140ปิดต้น138นะครับก็พลังเด่นๆเลยคือเปิดบอลนะครับเปิดเข้าหัวหรืออะไรเงี้ยครับต่อไปครับเวอร์จิลฟันไดครับ142ครับตำนานลิเวอร์พูลครับนักเตะเขาเรียกอะไรกองหลังยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้นะครับเวอร์จิลฟานดิกแข็งแกร่ง146เนี่ยครับความเร็ว144แม่งวิ่งเร็วกว่ากองหน้าครับเข้าประทาน145ครับหม่งบอล147โอเค15ล้านล้านเพื่อนซาลิบ้าครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในกองหลังยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเนาะซาลิบ้ากาเบรียลอะไรอย่างเงี้ยเนาะกาเบรียลมาเยกันไม่ใช่แข็งแกร่ง141 138นะทุกคนไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วกันดูพลังเอาครับตัวสุดท้ายครับมาคินยอสครับ139เฮ้ยเดี๋ยวมาคินยอสพลังแม่งเยอะกว่าซาลิบ้าอีกแล้วเนี่ยทุกคนครับก็ประมาณนี้แหละนักเตะทั้งหมดเดี๋ยวไงผมขอลด FP back ก่อนแล้วกันนะครับผมไม่รู้จะเอาใครลงมาเรียบร้อยครับทุกคนไม่มีตัวเล่นไม่เป็นไรครับเพื่อนเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขอจัดตัวสักครู่นะครับเพื่อนก็สภาพทีมก็จะประมาณนี้นะครับแผนแท็กติกที่จะเล่นก็อันนี้เลยใครสนใจไปลอกเลียนแบบลอกเลียนกันได้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมแล้วกันฟู24 TY ตัวร้ายทีมนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันในเกมครับผม
A few moments later.
มา ไปครับเพื่อนจ่ารอดจ่ารอดจ่ารอดโอ้วิ่งเร็วเว้ย จ่ารอดจ่ารอดอุ้ยอ้าวล่วงอ้าวชิบหายแล้ว ฟันได้ตัวอย่างควาย อ้าวฟิมปลงรัฐภูมิทำโอ้เร็วมากทุกคน เชื่อเร็วมาก เร็วมากฝั่งตรงข้ามแม่งเล่นบอง JMN ไปครับเป็นไว้ กิสมันโอ้โหเรียบร้อย วิ่งเร็วมากครับทุกคนกิสมันนี่เป็นเหมือนตัวที่พลังเยอะสุดในทีมผมแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่จริงๆเหมือนฟานไดเยอะกว่าครับแต่กิสมันก็แบบลองฟานไดมั้งถ้าที่จำได้140กว่าเหมือนกัน142ป่ะโอ้โหเร็วจัดครับกิสมันโกงไป คือมันวิ่งแบบมันเร็วอ่ะแบบเห็นกันชัดๆอะครับทุกคน โอเคซาลิบ้า ดูครับ ดูครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โกแม่งออกมาผมแบบกดล็อกหลบโกไม่ทัน เบนไว้เบนไว้ปาดเรียบร้อยจ่ารอดโบเว่น โอ้โหเร็วกว่าแบบเห็นนะวิ่งแซงแบบมึงแซงเลยอ่ะเอาจริงๆนะผมมองว่าเกมเนี้ยพลัง120ก็เยอะแล้วนะแม่งมาเจอ140กว่าเนี่ยกูจะร้อง โอ้โหจะวิ่งแข่งกับฟิมปง พลัง120จะวิ่งแข่งกับฟิมปงพลังเกือบ104อ้าว จ่ารอดไปจ่ารอด เอ้าไอสัตว์กรรมการ ไป กินมัน อ้าวลาบิโอ ลาบิโอกิดมันยิงโอ้ ซ้ายขวาได้หมดอันนี้ AI ฉลาดมากนะคือจริงผมไม่ได้กดให้มันวิ่งหรือ player run เลยนะจังหวะกิสมันเนี่ย คือจังหวะผมแบบเอาตัวเนี้ยวนๆอ่ะกิสมันแม่งวิ่งเองเลยเว้ยเห็นไหม คือผมว่าปีใหม่ๆหรือปีดีๆบวก8อ่ะแม่งมีผลต่อ AI นะผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันมีผลต่อ AI เว้ยมันทำให้เราแบบเล่นง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ โอ้โหเดมเบเล่โอ้โหโกแม่งเกือบหงายหลัง ดีแคนไลท์ยิงไกลดิ ดีแคนไลท์โอ้โห โดนเซฟ โอ้ส่งแรงไป กิสมัน ปาดโอเค โอเคกิสมัน เกือบแล้วโอ้ยแม่งตึงทุกเกมเลยว่ะโอ้โหนี่ขนาดนักเตะผมโกงนะฟิมปง24 TY หลักเอาจริงนักเตะผมก็แบบวิ่งเร็วกว่าแหละแต่สิ่งที่เห็นเลยคือแบบพอผมนักเตะดีอะฝั่งตรงข้ามอะจะยิ่งเน้นเว้ยคือผมเล่นมาแบบผมครองบอลน้อยกว่าคู่แข่งทุกเกมอะคือแต่โอกาสเรายิงเยอะนะเหมือนแบบเราบุกเยอะกว่าแต่เขาก็แบบ ครองบอลอะเน้นอะอ้าวเฮียอันนี้โง่เอง จ่ารอดโอเคหลุดเดียวจ่ารอด โอ้ จ่ารอดมึงยิงโดนเซฟ ฟิมปงซ้ายเอ้ยซ้ำนับหมดขวาขวาฟิมปงซ้ายซะอย่างนั้นครับเอาจริงนะเล่นยากครับโดนเน้นทุกเกม ไอ้อะมันเป็นที่นักเตะดีวะหรือกูอ่อนวะเนี่ย เสาแรกฟิมปงเสาแรกฟิมปง เอาจริงๆนะฟิมปงนี่แม่งต้องเอาแม่งมาบุกจริงๆนะทุกคนมันวิ่งเร็วมากครับ แม่งวิ่งอย่างกับดูดม้าเอาอย่าเพิ่งออกดิ เอาไอสัตว์ออกเลยไอ้เหี้ย ลาบิโอลาบิโอ เนี่ยมันต้องเอาฟิมปงมาเล่นบุกจริงนะมันเร็วครับมันเร็ว เอาแบบเขาเรียกอะไร เอาตัวเร็วมาแบบเปิดมั่วๆยัดเข้ากลางไปอะไรเงี้ย ฟิมปงโอ้โห ดูแม่งวิ่งทุกคน โอ้ยใครวะตัวดำๆไอสัตว์ลูดิเกอร์โอ้โหลูดิเกอร์แม่งวิ่งแซงเลยว่ะ กิสมัน กิสมันโอ้โหซ้ายสังหาร คมคมกิสมันแม่งหาช่องดีนะแต่แบบ คือผมเป็นคนที่เล่นนักเตะตัวบางๆอ่ะไม่ค่อยได้แต่กิสมันแม่งดันบางด้วยไงโดนเบียดทีกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้จังหวะวิ่งอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเจอคนเล่นเกมรับลึกๆแม่งหาจังหวะวิ่งยาก จ่ารอด กิสมัน โอ้โหเบียด เบียด เบียดโอ้โหมง ลาบิโอโอ้โหโกเซฟ กิสมัน ไม่ได้ ไปดิมาโค ดิมาโคมึงพลังเกือบ140แล้วเว้ย มึงวิ่งหนีหนี มึงวิ่งหนีหนีปาดคมๆให้ดูหน่อยพลังมึงจะ140อยู่แล้วคือบางตัวพลังแม่งเยอะนะแต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันวิ่งเต่าๆนะแบบมันดูเหมือนแบบไม่ค่อยหนีนะแต่อย่างกิสมันอย่างฟิมปลงอะไรอย่างเงี้ยเดเบเล่อะไรเงี้ยอันเนี้ยเห็นชัดเนาะว่าวิ่งเร็วแต่แบบกองหลังอะไรเงี้ยกองหลังผมบางตัวแม่งวิ่งเกือบ150นะเว้ยมันยังดูช้าๆอยู่ โอเว่น พ่อโอ้โห จ่ารอดโบเว่นครับโอ้โหว่าที่ตัวทีมชาติอังกฤษ ไปลุยศึกยูโร 2024 ไปกิสมัน ฉายเดี่ยวเลย กิสมันฉายเดี่ยวเลย กิสมันกิสมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหผมจะเลี้ยงเข้าโก อ่ะทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะครับแต่บอกเลยว่าแม่งหาไฮไลท์ยากมากเจอแต่แบบตึงๆอ่ะเล่นยากๆอ่ะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Full 24TY ทีมนี้นะครับทุกคนก็สำหรับผมนะผมมองว่าแต่ละตัวคือค่าพลังแม่งเวอร์คือเข้าใจคำว่าค่าพลังเวอร์ใช่ป่ะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเกมเนี้ยมันก็เขาเรียกมันก็ไม่ได้เล่นได้ทุกตัวขนาดนั้นอะลองไปดูแบบตอนแข่งเงี้ยฮะเวลาเขา draft นักเตะหรืออะไรเงี้ยแม่งก็เลือกกันแต่เดิมๆซ้ำๆอย่างแบบโดอ้วนอองลีเชฟเชนมีทุกทีมแต่คนละปีอะไรเงี้ยคือเกมเนี้ยแม่งเป็นแบบอะไรที่น่าเซ็งอย่างหนึ่งเลยคือมันเล่นกันนักเตะเดิมๆอ่ะเพื่อนด้วยความที่แบบ AI หรือว่าความเป็น meta เนาะแม่งจำเป็นต้องเล่นนักเตะเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เนาะโอเคเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนเขาก็เริ่มทำ full team เริ่มทำแบบอะไรอย่างเงี้ยกันเยอะเนาะนักเตะมันจะไม่ค่อยซ้ำแล้วเวลาเล่น rank อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความเป็นจริงแล้วก็มันก็ยังไม่หลากหลายเท่ากับที่เราเคยเล่นกันแบบ FIFA 3อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนครับรับชมกันครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกันครับเพื่อนรัก